สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวินนี่ ไดอารี่นะคะเพื่อน วันนี้เราก็พามาเที่ยวแหลมแท่นกันนะคะ มาชมวิวทิวทัศน์กัน เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะเพื่อน แต่ว่ามันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแดดก็ไม่ได้จัดมาก แต่ว่าก็ไม่ได้มืดครึ้มเกินไปนะคะ เนี่ยดูสิ น้ำกับฟ้าเป็นแผ่นเดียวกันเลยอะน้ำฟ้ามองเหมือนผืนเดียวกันเลยนะคะเพื่อนดูสิ
Location
วิวไกลๆอย่างเงี้ย
สวยมากเลยเพื่อนๆ ไกลๆนู้นเป็นเรือหาปลา
ใช่ ใช้แฟลชหรือเปล่าทำไมไม่ใช้แฟลชอ่ะ
ริบลิ่ว กลางวันใช้แฟลชไม่ได้ค่ะ
ทำไมจะใช้ไม่ได้ใช้แฟลชแสงมันไม่พอใช้แฟลช
มา เราไปทางนู้นไปวิวดูทางนู้น
เดี๋ยวเราก็จะพาชมวิวรอบๆนะคะเพื่อน
มาชมวิวรอบๆ
ตอนนี้ก็มี นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวประมงมาตกปลาอยู่ตรงแถวนี้ก็มีนะ พอช่วงเย็นๆก็จะมีนักท่องเที่ยวมาปิกนิกแถวๆนี้เยอะแยะเลย
อันนี้ที่เขาก่อสร้างใหม่ยังไม่เสร็จ เป็นตอหม้ออยู่
อันนี้มันเป็นตอหม้อนะ
แต่เราไม่เคยมาแหลมแท่นนะคะเพิ่งมาครั้งแรกเคยจะผ่าน ทางนู้นวิวสวย
ตอนนี้ก็เป็นเหมือนจุดชมวิว
เป็นจุดชมวิวค่ะ
เพื่อนๆหลายท่านคงจะเคยมาบ่อยๆนะ แต่ว่าเราครั้งแรกเราเพิ่งมาถึงจะเพิ่งแวะอะค่ะ ธรรมดาก็จะผ่านบ้าง
ที่เราจะผ่านแต่เราก็ไม่ได้แวะ ที่เขาเวลาเขามีงาน เขาจะจัดตรงนี้ด้วยบางแสนเขาจะจัดตรงแหลมแท่น
<chuckles> ของสีบอกมีบันได
อ๋อมีบันไดให้ลงตรงนู้นค่ะ
นางเอกของเรานางเอกประจำช่องเรากำลังเรียกอยู่แถวนู้นนะคะเพื่อนๆ
มีบันไดให้ลง
<chuckles> วันนี้นางเอกประจำช่องมานะคะ
เราเดินผ่านน้ำตรงนั้นเหรอ อ๋อให้เดินทางนู้นไหม
เสียงนางเอกประจำช่องเราเรียกนะ
อ๋อนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่เลาะเนี่ยเขาบอก
เราเดินออก
เขาก็มีที่ให้นั่งพัก ชมวิวตอนเย็นๆบรรยากาศ น่าจะดีมาก
แต่ตอนนี้น้ำมันเจิ่งนะเพราะว่าฝนมันน่าจะตก น้ำขัง
น้ำมันขัง
<chuckles> เดินก็ต้องระวังเดี๋ยวลื่น นะคะ
ตะวันตกดินคงจะสวยมากเลยนะคะ
ใช่ตะวันตกดินที่แหลมแท่นที่เขามาถ่ายกันเยอะ
โอ้
<chuckles> เราผ่านไปผ่านมาไม่ได้แวะเลย นี่เป็นครั้งแรกที่แวะนะ
สวย
นางเอกประจำช่องเรากำลังกางร่มมา <chuckles>
สวยวิวสวย
เออเห็นไหม อืม
เป็นหญ้าเทียม
อืม
เขาปูหญ้าเทียมไว้
<chuckles> แต่ตอนนี้มันน่าจะฝนตกแรงแล้ว
หน้าฝนตกแรง
เขามีบันไดลงไปถ่ายข้างล่างสิ
โขดหินก็จะสวย เขามีบันได
มีบันไดให้ลงตรงนู้น
อืมไม่ต้อง
เขาก็ถ่าย
ลงไปทำไมเดี๋ยวมันลื่น
เดี๋ยวลื่นพอฝนตก
ไม่ลื่นจะดูดิก็ยังมีบันไดเป็นขั้นๆเดี๋ยวนี้
เออมันฝนตก มันลื่นนะเดี๋ยวสูง ลูกอมลง
ไม่ได้ลื่น
มาฟอกปอดกันค่ะเพื่อนๆ เขาก็มีต้นไม้เขา เพิ่งจะปลูกเอามาลงใหม่ค่ะเพื่อนๆ ก็ยังไม่ร่มเท่าไหร่
มันอยู่หวาวไม่กล้าลงถ้ามีราวจับมันก็ไม่น่ากลัวใช่ไหม
โหลงไปได้ยังไงน่ากลัว
ก็อย่างนั้นหายจุ๊บไปนั่งดิ
<laughs> จะไปนั่งจ้องเงาะวันนั้น
อ๋อเนี่ย ลง
จุ๊บลงไป
เออ
นี่ไง
ดิ
เนี่ยนางเอกประจำช่องบอกบรรทุกทลาย
อย่างนั้นหายให้จุ๊บไปนั่ง
นางเอกประจำช่องแบบว่า
เขามีบันไดลงค่ะ
หนังดีประสงค์ลา <chuckles> ให้ไปนั่งตรงโขดหิน <laughs>
ลงไปหน่อยดิ
โอ้ยไม่ลง จะลงทำไมอะ
อันนี้ เขาหาอะไรจับ หาหอย
ก็น้องเขาก็ไปดูนั่นนู่นนี่
หาอะไรคะ จับอะไรอะ ฮะ อ๋อปูเหรอ ปูอะไรอะปู
ถ่ายน้องเขานั่นน่ะน้องมานั่งนี่ให้เขาหน่อย
ง่ายเดี๋ยวก็ถ่ายไป
ปูแสมเหรอ หรือว่าปูทะเล
อ๋อเขาก็หาจับปูจับไอ้นี้ได้
นักท่องเที่ยวก็มาจับปู
น้ำมันใส
เจอไหม
วิวสวยค่ะ
เจอปูไหม
มีเยอะค่ะแต่ตัวเล็ก
อ๋อเหรอแล้วไปดูเขาจับปู
หนูไม่ใช่คนจับหนูมาดูเฉย
โทรมาดูเหรอ
อ๋อเขาลงได้ตรงนี้
อ๋อนั่นไงปูมันปูแสม
รู้จักปูให้ดูหน่อยดิ
อ๋อนั่นไง เขาก็เดินตรงโขดหินนั่นไง
ปูมันเล็กๆมันกลมกลืนกับหินมันมองไม่เห็นเลย
ปู เธอเล่าไปนู่นเลยนู่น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 
มาอะไรกันตาย มันล้อไม่ได้หรอกพี่
ก็นี่ไงล่ะให้ลงดู
มันลื่น ลื่นพี่เดี๋ยวมันตกลงไปลึก
เนี่ยปู
ตอนนั้นที่เห็นเขาจะวิ่งตอนนั้นลงตรงูนี้เลย
มันมีปูแสม มีป
ใช่
ลานนี้เขาให้คนออกกำลังกายกันนะกำลัง
มีปูดำใช่ไหมใส่ส้มตำใช่ไหม
มันก็มีหอย ง่าย
จับปูไหมดูหน่อย
ยังไม่เห็นเขายังไม่ได้ขึ้นมาเดี๋ยว
ก็มันวิ่งอยู่
เขาวิ่งหนี
อ๋อมันเห็นเธอมันก็หลบ
วิ่งหนี เพราะว่าน้ำมันซัดเข้ามา
ไม่ได้หมายปลามันอยู่ที่นั่นเต้น
น้ำมันซัดเข้ามา
ไม่เห็นปลาตายไม่ใช่ ปลาเก๋าตายที่นั่นขึ้น
มันเป็นเปลือกหอย นี่ไงปูลูกปูเล็กๆเยอะแยะเลย มันก็เข้ารูของมัน
นั่นไงปูเดินทำเสียงน้ำข้างหลัง
น้ำใส
น้ำ
เป็นหอย แมงภู่ เขาเข้าตามโขดหินค่ะเพื่อนๆลูกปู ถ้าน้ำซัดมา ซัดมา เนี่ย น้ำใส ฟังเสียงทะเลไปในตัวเพื่อนๆ ไปสี หันมานี่ดิ
งานมันนี่ดินั่นน่ะดูยายเขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูปใครถ่ายหนูให้หน่อยบอกดิหนูไปลง YouTube แล้วนะ <laughs> มันนี่ดูยาย
ดูยาย
แต่คุณยายนางเอกประจำช่องเรา นั่นน่ะปูเธอเห็นไหม
เห็นนี่ไงเขาวิ่งหนี
ยกปีนขึ้นนี่สิจะจูงเธอขึ้นมา
ไม่ปีนเนี่ย ปู เขาวิ่งหนีค่ะเพื่อนๆนั่นนะ
เธอไปเดินถ่ายตรงนู้นดิ
มันเป็นปู
เดี๋ยวหอยมันก็บาดมือเธอ
มันเป็นปู
เดี๋ยวเธอก็
น้ำมันใสดีเวลาน้ำทะเลมันเหมือนคลื่นกระทบหินนะคะเพื่อนๆ
อ้าวลงอีกแล้ว ไปเถอะพอแล้ว
กลับแล้ว โอเค
ไปซื้อกางเกงหนีบตอนไหนมา
เข้า
ไปถ่ายตรงอื่น
โอเค เขาก็หาปูกัน
นี่ถ้าถ่ายดอยนี่ดอยภูเขานี่
<chuckles> ไม่ต้องถ่ายหรอกไม่สวย
เหรอ
โอเคไปละ
แล้วก็นี่ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวเป็น คลิปสั้นๆนะคะที่พาเพื่อนมาเที่ยว พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง วินนี่ ไดอารี่ ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ